สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม เอส ซี พี เอ
ขวัญ เอส ซี ขวัญครับผม
อ่านี่น้องใหม่นะครับไลฟ์บริสุทธิ์นะครับ
แนะนำตัวด้วยครับ
ก็วันนี้เราก็จะมา ให้ความรู้พอดีทั้งแฟนเพจนะฮะสอบถามมาเยอะว่า ในระบบ ระบายความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยหรือว่าตัวหม้อน้ำเองเนี่ย เราควรจะเติมน้ำยาหล่อเย็นหรือใช้น้ำเปล่าดีเพราะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นขวัญนะขวัญก็ไม่ถ้าไม่รู้นะขวัญก็น้ำน้ำเปล่าค่ะพี่เอ
อ่าครับผมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยน้ำเปล่าเราเติมจากก๊อกก็ได้ไม่ต้องเสียเงินใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะแต่ว่าถ้าทางพี่แนะนำมานะขวัญก็คือ
ครับพี่
ตามปกติเนี่ย เราเติมน้ำเปล่าในระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์เนี่ยได้
นะ
แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยเราควรใช้คูลแลนต์หรือน้ำยาหล่อเย็นเติม
คูลแลนทำอะไรได้บ้างครับพี่
จริงๆคูลแลนต์เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยเขาทำให้อ่าว่า ว่าง่ายๆก็คือการ เดือดของน้ำเนี่ย อุณหภูมิมันจะสูงขึ้นนะฮะปกติเนี่ยน้ำเดือดอยู่ที่กี่องศา
นะฮะ หนึ่งร้อยครับ
ใช่หนึ่งร้อยองศาแต่ว่าถ้าเราเติมคูลแลนต์
ใช่ไหม ครับผม
ตัวนี้เนี่ยจุดเดือดของมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศา
อ๋อเดือดกว่าเหรอฮะ
ไม่ใช่เดือดกว่าคืออุณหภูมิสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมันถึงเดือดเพราะฉะนั้นการระบายความร้อนอะไรมันค่อนข้างจะดีกว่าน้ำเปล่า
อ๋อครับผม ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีอย่างอื่นไหมฮะที่ช่วยให้มากกว่าพวกระบายความร้อนอย่างเงี้ยฮะกันสนิมพ่นกันสนิมได้ไหมครับช่วยไหมฮะ
มัน จะถามว่าคูลแลนต์เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันช่วยให้สังเกตว่าน้ำเปล่าเนี่ยเวลาเราเราใช้งานไปเนี่ยมันจะเกิด เกิดอะไรตะไคร่
เป็นตะไคร่อะแล้วมันน้ำมันก็ไม่มีแบบเป็นตะกอนด้วยไหมฮะพี่เอ
อ่า อ่ามีตะกอนมีตะไคร่แต่ว่าน้ำยาคูลแลนต์เนี่ยข้อดีเนี่ยปกป้องการเกิดสนิม
อ๋อ
อ่าการเกิดสนิมเนี่ยมันจะยากสองมันช่วยทำความสะอาด
ครับ
ทำความสะอาดประโยชน์ของการมีสีสีคืออะไร
ไม่รู้หนูว่ามันสวย
มันสวยใช่ไหมเออจริงๆแล้วไอ้ประโยชน์ของสีสีเนี่ยนะเวลาเราตรวจสอบรถเนี่ยช่วงเช้า ก่อนที่ท่านท่านลูกค้าเนี่ยนะครับจะสตาร์ทรถเนี่ยเวลาเรา เราเดินวนรอบรถหรือเราดูจุดรั่วเห็นน้ำหยดถ้ามันเป็นสีตามน้ำยาหม้อน้ำให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า
อ๋อมันรั่ว
มันมีโอกาสรั่วในระบบ
อ๋อ
มันจะเป็นสีจะเป็นสีส้มสีเขียวถ้ามันกับพื้นใต้ท้องรถมีสีเขียวหรือสีส้มตามหม้อน้ำเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ามีการรั่วซึมในระบบนะครับ
ครับ รั่วซึมใช่ไหมฮะ งั้น
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราพาท่านไปดู ตัวจริงๆกับรถจริงๆนะ
ครับ เดี๋ยวไปดูตัวจริงๆแล้ว
เนี่ยฮะอย่างที่ทางกล้องส่องให้ท่านดูนะครับ หม้อน้ำเนี่ยโดยทั่วไปนะครับของรถที่ใช้อยู่ทั่วไปขวัญเคยสังเกตไหมบางรุ่นมีฝาเปิดบางรุ่นไม่มีฝาเปิด
นั่นน่ะสิฮะมันคืออะไรครับพี่เอ
อ่า มันก็จะเป็นระบบเปิดกับระบบปิดนะฮะแต่ของ Isuzu เราจะเป็นระบบเปิดเพราะฉะนั้นเวลา ลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดดูที่ตรงนี้ได้เลย นะฮะ เปิดดูได้เลยนะครับ นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องที่สตาร์ทใหม่ๆมีความร้อนไม่แนะนำให้เปิดเลยนะครับเพราะว่าเกิดอันตรายได้เพราะน้ำมันในระบบเนี่ยมันค่อนข้างร้อนแล้ว มันจะพุ่งขึ้นมาเลยมันจะสร้างความอันตรายนะครับ นะครับ เวลาเรา นะครับ สมมุติเราสังเกตก่อนเลยว่าหม้อน้ำเราอยู่ในระดับที่ปกติหรือไม่ปกติให้เรามาดูที่ เส้น นะครับ มันจะมีเกบอกนะฮะ จะต้องไม่อยู่ระดับต่ำกว่ามิลนะครับควรจะอยู่ระหว่าง max ถึงมิลแต่ถ้าต่ำกว่ามิลแสดงว่า มีน้ำหายไปจากระบบก็ควรจะเติม
อ๋อ
นะครับ
คือคือเราไม่จำเป็นต้องเปิดตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับพี่เอให้เราดูตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เราเปิดอ่าลองขวัญลองเปิดฝาดู
อันนี้เหรอฮะ
อ่าใช่ลองเปิดดู
ตรงนี้นะครับปึ๊บ
อ่า หน้านี่อ่ะเติมตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้มันก็ไม่ร้อนมือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าควรจะทำในเวลาที่เครื่องค่อนข้างเย็นนะเติม น้ำเปล่าก็ได้หรือจะไปเติมเป็นตัวคูลแลนต์ก็ได้
คูแลนใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเวลาสมมุติเราล้างระบบเนี่ยสิ่งที่ทางผมจะแนะนำว่าควรจะเติม น้ำยาคูลแลนต์
คูแลนใช่ไหมฮะ
อ่าใช่นะครับผม รู้ไหมว่าสีเนี่ยสีของน้ำอ๋อผมบอกไปแล้วเนี่ยในคลิปเมื่อกี้
คือถ้าเป็นความเข้าใจของขวัญนะคือมันสวยคือมันสวยอ่ะ
ครับ อ่าประโยชน์ประโยชน์ของสีของหม้อน้ำก็คือเวลารั่ว
ครับ
รั่วในระบบ มองที่พื้นจะเห็นเป็นสีขึ้นเลยสีเขียวสีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ทางเราสองคน